ครับ เช้าเช้าเนี่ยว่าผมเองจะกินอะไรบ้าง คือจริงๆอ่ะอาหารที่จะกินเนี่ย หลายคนนะเข้าใจว่าเออพวกไปอยู่กรุงเทพเนี่ยไปทำงานกรุงเทพเนี่ยมันจะต้องกินพวกหมูอ่า พวกสเต็กพวกอาหารที่แบบว่าอาหารหรูอยู่สบายเนี่ยไม่ใช่นะครับ อาหารที่เรากินก็ประจำวันก็นี่แหละ น้ำตกคอหมูย่างเนี่ยคอหมูย่าง นะครับ ปลาร้าบอง อืม อันนี้สะเดา ลวกแล้วก็หน่อไม้ หน่อไม้ก็คงจะกินได้เฉพาะช่วงนี้แหละเขาเอาเพราะว่าเอา ต้นมันมาด้วยเนี่ย มันแก่แล้วกินไม่ได้ เดี๋ยวจะกินให้ดู นะ เออแล้วก็ข้าวเหนียวเนี่ย กินข้าวเหนียววันนี้จะกิน สองห่อ ก็แค่นี้แหละครับ อาหารประจำวัน ของที่จะกินประจำวันเนี่ย คือมาเด้อกินข้าวเด้อทุกคนมาปิด มาเด้อนี่ แซ่บ กินปลาแดกบองก่อน ปลาแดกบอง สะเดา อืม อืม ปลาเดาลวกมันก็ขมที่จริงมันขมแต่ว่าพอเรากินกับ กับแกล้มกับหยังมันสิกลายเป็นว่ามันขึ้น ลดความขม แซ่บ น้ำตก อันนี้คอหมู น้ำตกคอหมูย่าง อันนี้ก็อาหาร เลิศรส สำหรับคนจนๆอย่างเรา ก็บ่จำเป็นจะต้อง ไก่ทอด เค เอฟ ซี ไก่โน่นไก่นี่ ไม่ อืม กินก็เนี่ย น้ำตก อืม หน่อไม้ต้ม เขาต้มขายให้กะ ต้มตั้งแต่อันแก่ๆมันเดี๋ยวกินบ่ได้ จะต้องเด็ดถิ่ม อืม กินได้แค่นี้ จะไปเฮ็ดกินอยู่บ้านเฮาเนาะ เฮาสิเฮ็ดเฮาก็ตัดเอาเฉพาะยอดมัน อันที่กินได้น่ะ มาทำกิน แต่พวกเพิ่นเฮ็ดขายเพิ่นก็พู้นแหล้ว ตัดมาตั้งแต่หม้องที่มันแก่ๆกินบ่ได้อะ เพื่อสิให้มันได้น้ำหนัก อืม อ่ะ กินแล้วเด้อบัดนี้ อืม ปลาแหลกบอง เนี่ยมาอีกแล้ว กินได้แค่นี้ อืม แต่ที่แก่ๆก็กินไปยำบ่แหลก อืม อันนี้ อืม อืม สะเดานี่เป็นราคาได้อยู่กรุงเทพ นี่นะ ยี่สิบบาท ยี่สิบบาทก็ได้หนึ่งก้านสองก้าน เนี่ยสามก้านเนี่ยยี่สิบ อืม เป็นราคาเบิดแหละอยู่กรุงเทพนะ ใครอยากกินเนาะมันก็ต้องซื้อ มันเข้ากันตัว น้ำตกกับสะเดา มันจะ กินมันเข้ากันได้ กินให้มันจุใจโลด
เลี้ยงหมาเจ้า อะหยัง
ใช่คิดอยู่
อันนี้ไว้ในใช่ไหม
อืม อืม เจออีกแล้วหน่อไม้แก่ อืม อันนี้กินไม่ได้เลยนะเนี่ย
แก่แล้ว
จะกินได้แค่ แค่ช่วงปลายๆเนี่ยช่วงยอดกินได้แค่ช่วงยอดนั้น อืม
แต่ชาพี่เอามากองรวมไว้ตรงนี้หมดแล้วนะ เอาพวกของจะไหว้ เดี๋ยวกินข้าวก่อน กินข้าว
ข้าวต้มนี่เอาไว้ด้วยหรือเปล่า
อันไหนนะเอาไปด้วยสิ
ข้าวต้ม นะ
เอาด้วยสิ นี่แหละของไหว้
เดี๋ยวแอปเปิลนี่เดี๋ยวรอให้
อืม
เจ้า
เดี๋ยวที่รอจับตรงนั้นก่อนตรงนู้น
มาเด้อมาเด้อ แซ่บแซ่บแซ่บ
อะไรแบบ
ไข่นั่น
ไปหาของกินที่ไหน อืม แต่ไม่มีใครกินอ่ะ แต่เดี๋ยวพี่กินเอง เอาจะไปไหนหรือไหม ตัวใหญ่
อืม สำหรับมื้อนี้เด้อ กินข้าวเช้านี่ก็อิ่มแล้ว ถ้า ขอบคุณหลายๆที่กดไลค์กดกดติดเออุตส่าห์เบิ่งคลิปให้จบ กะถ้าจั่งใดก็ขอความกรุณากด ติดตามกดไลค์กดแชร์อ่าเพื่อสิหาคลิปดีๆมาลงให้เบิ่ง ขอบคุณครับ กินน้ำก็บ่ต้องใส่แก้ว กินแบบลูกทุ่งบ้านๆ ขอบคุณครับขอบคุณครับ ปิดปิดให้หน่อย